โอ้แฟดแฟด โอ้โห เก่งจังเลย การบ้านวันแรก อันนี้เลขอะไรคะ
เลขห้า
เลขอะไรดูดิ
เลขห้า
นับใหม่
1 2 3 4 5 6
เลข6ค่ะ ไหนเลข5อยู่ไหน
เลขห้าอยู่นี่ยังไม่ได้ทำ
โอเค ยังไม่ได้ทำอ่ะนับด้วยนะ 1
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค
เก่งมาก
แก้มแก้มตาตาปาก
โอ้ เป็นปากเลยไหนฝนดิฝนดิ เป็นเห็ดมีตามีปากเลยใช่ไหม ฝนในวงกลมนะ <laughs> ฝนฝนด้วย ทำไมเก่งจังเลยเนี่ย คนอนุบาล2น่ะ
คุณครูต้องยิ้มใส่นี้แน่เลย
ใช่ เห็นยิ้มของไอโกะไง
นี่ หนูจะทำวาดแมสนะ
เนาะใส่ให้มันใส่แมสเลยเหรอ มีหนวดด้วยเหรอ
ไม่มี สายแมส
อ๋อ ใส่แมส โอเค ฝนยัง ฝนด้วยสิ มันขาวๆอยู่ ฝนรอบๆ ไม่ใช่ ฝนรอบๆ อันกลมๆ เล็กๆ คุณครูบอกให้ฝน จะได้จำได้นี่5อันนะ โอ้โห ตั้งใจมาก เป็นลูกตาเลย มันจิ๋วมากเลยนะเนี่ย
ก็น้องคนนี้ยังเด็กอยู่อ่ะ
เหรอ อ่ะ ต่อไปเลขอะไร
<laughs>
โอ้เลข8ต้องอันวงเล็กหน่อยนะ เดี๋ยวมันไม่พอ ไหนเลข8
เดี๋ยวหนูจะเขียนเลข8ให้ดูนะ
โอเค
เลข3ไม่ใช่
อ๋อ มันต้องหยักเยอะหน่อย อ๋อ เลข8เขียนอย่างนี้ เก่งจัง อันไหนนับสิ นับที่ข้างในวงหัวเห็ดไหนเลข8
นี่
โอเค ทำจุด นับด้วยนะ
1 2 3 4 5 6 7 8
โอเค
เย้
เก่งมาก เอาฝนฝนฝน โอ้เกือบเต็มเลยอะ เกือบเต็มเห็ดเลยเนาะ ไม่ต้องรีบค่ะ เดี๋ยวมันไม่กลม จะเสร็จแล้วเนี่ย โอ้ การบ้านสบายมากเลย
ตอนอยู่ในห้องเรียนก็ใส่รองเท้าในห้องเรียนด้วย
เนาะ
10
เลข9เลข10นั่นเลข9เขียนอย่างนั้นนะคะอ่ะจุดๆเอาเล็กลงหน่อยนะ เดี๋ยวไม่พอ
อย่างนี้เหรอ
เพราะว่าเลข นั่นแหละเลข9ปึ้งขีดลงไป นั่นล่ะค่ะ อ่ะจุดๆให้ครูดูก่อน จะถึงเลข10แล้วจะเสร็จแล้ว จะได้รางวัลแล้วนะ
รางวัลอะไร
เสร็จก่อน มันตื่นเต้นนะเนี่ย เอานับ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  เอาจุดเล็กหน่อยนะ เดี๋ยวไม่พอ
อันนี้อะไร
เนาะเป็นกระดาษค่ะ เป็นหมึก
1 2อันนี้เลขอะ
เลข9
1
3แล้ว
2
4 4แล้วอะไร 5
5 6 7
ตรงไหนมีที่เหลืออีกไหม
8แล้ว
8แล้ว
8
อีกวงหนึ่ง
9
โอเค เต็มเลยอ่ะ
รางวัลอะไรอย่าบอกหน่อย
เอาผมต้องถึงเลข10ก่อนดิ
โอ้
เด็กตั้งใจก็ต้องมีรางวัลกันหน่อย
ออกนอกเส้นไปหนึ่ง
ได้ค่ะ
วง
นิดหน่อยไม่เป็นไร9แล้วต่อไปเลขอะไร
10
1นับด้วย
2
โอเค 3
3 4 5 6 7 8 9 10
เย
เย้
<laughs> จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว